สวัสดีค่ะ ยายอยู่ตึกเขาเอิ้นตึกอิหยังว่าตึกนี้ อืม
อยู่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 
ตึกหม้อง
ตึกหม้องอันเขาตรวจโรคอยู่นี่ล่ะ
เขาตรวจโรคน่ะย่างเข้ามาทั้งสุดลิฟต์อะ
ย่างเข้ามาก็แม่นตึกตึกนั่นเลย
ย่างมาเลยตึกน่ะข้างหน้านั่นล่ะที่เลยเคาน์เตอร์มา
ชื่อตึกอะไรนะสมสนานมั้งคะป้าถ้าจำไม่ผิด
สมสลางนั่นแหละยายมอง บ่
เซเว่นพุ่นน่ะ
โอ้หม้องสตาร์บัคบ่ เออแต่ละย่างเข้ามาแล้วก็มาบัดนี้ก็เลี้ยวขวามาย่างมาเรื่อยๆสิเห็นลิฟต์ มันสิอยู่ซ้ายมือนี่ ชั้นที่สาม
ห้องหนึ่งสามศูนย์เจ็ด
โอเค เปลี่ยนพยายามย่างดีล่ะเรื่องก็เราบ่พอ
อ๋อจ้ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่แวะมาส่งกำลังใจให้ค่ะ วันนี้ยายอิงอรขอ
ใช่เพราะตอนที่พี่โทรมา
เยี่ยมเพื่อนอยู่โรงพยาบาล
น่าจะได้อยู่ก่อน แต่ ที่อยู่
ออน
ฮะ
แกจำชื่อจริงหนูไม่ได้
ไอ้ข้อยโอนตังไป
ยิ่งมาข้างหน้าแกก็บอกว่าชื่ออุ้มแต่แกจำชื่อจริงไม่ได้
ของเจ้าไปตาสิทธิ์
โอนหยังอีก
แต่แกจำได้แกมาดูไอ้มุกไงแล้วแกก็คือ
ไอ้แต่ ไอ้แต่
โอ้
แกเพิ่งกลับมาจากนี้กันแหละแกนั่งคุยอยู่
ไอ้แต่ให้ตาสิทธิ์สองพันให้เจ้าสามพัน
โอ้ย
คนละบัญชีบัดนี้อั่นเจ้าข้อยข้อยส่งให้ตาสิทธิ์อ่านแล้วล่ะอ่านแล้วก็เข้าใจแล้วเด้อ
พี่พี่โทรไลน์มา เออเข้าไลน์ของ ของวีแคร์แล้วหนูไม่ได้
น้องเสาหลาเขาจ่ายเองเขาเขาว่าโอนให้พี่ออนกับพี่สิทธิ์
มันตัดไงหนูก็เลยใช้ธรรมดา เดี๋ยวพี่ค่อยมา เดี๋ยวพี่ค่อยมาดูให้หนูแล้วกันสี่วัน
ส่งให้ข้อยมา
สี่วันน่าจะมา
ของแต้มให้ห้า
สี่วันมั้งอะไร
รวมมา แต่ของแต้มมันก็เลยว่า
Wi-Fi
ข้อยว่าสิว่าอยู่ผู้ใดโอนเงินเข้าสามพันมาให้มันขึ้นแวบๆ
อืม อืม
สี่ day สี่ day and สี่เขา
เขาไลน์มาแบบนั้นแต่ว่า จำนวนเงินในไลน์น่ะมันไลน์มาไหนก็ไลน์ให้เจ้าเบิ่ง
เออเข้าไม่ได้
ว่าแม่นอั่น
ก็เลยมาทำอะไรเอง
ยายเพ็ญจ่ายมาค่าหวยมาให้บ่
ก็ประมาณนี้แหละ
บอกตาสิทธิ์แล้วก็ว่าบ่เป็นหยังจำนวนแสน
พี่เอาไม่อันนี้กี่โมงแล้ว
อ่านก็เข้าใจแล้วมันเขียนเองเลยแต่มันเขียน
ได้ไม่ใช่เพราะว่าเจ้าหน้าที่มันบอกว่า อยู่ในห้องประมาณชั่วโมง กว่าๆมั้ง ใช้เวลาสองประมาณห้าสิบสามสิบนาที
เจ้ามีน้องดีคือข้อย
อืม
สามสิบนาที
มันโอนดี
แต่ต้องนอนนอนดูอาการมัน
คุณเขาก็ให้มา ให้แกงโอนมานี่
เขาจะฉีดยาสลบใช่ปะ ต้องรอให้มันนี่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ไอ้เรื่องยาที่ยามันปลอมมันบอกว่า
พี่จะกลับถึงนี่เลยหรือ
บอกเขาไปเลย
จะกลับดึกก็ต้องกลับ
พร้อมจ่ายเดี๋ยวเขาจัดการเอง
อืม
เพราะ อืมเข้ามาอยู่ เดี๋ยวห้าโมงเขาก็มารับหนูแล้ว อืม
โชคดีในความโลภหลาย
อืม
อะไรนะ
ย้ายยางไปรับทั้งสูง
ไม่รู้อันนี้ตอบไม่ได้
หืม
ยางไปรับแต่ใครยิ่ง
ไปลิ้นจ้ะ
คือหนูจะนั่งคือบอกว่ายังไม่มีอะไรเลยตามตัวหนู
อ่ะ
ก็เลยคุณหมอต้องมาแจ้งก่อน แต่ถ้ายังไม่ถึงวันนั้นเดี๋ยวหมอก็มาแจ้งหนูอันนี้คือยังให้ตอบไม่ได้ อืม อืม อะไรนะ อ่าอ่าโอเคโอเคครับ เดี๋ยวครับ
มันยังพูดกับใครบ่เป็น
นี่ก๊อต
ยังไม่เห็นลงมา
มันยังไปใส่บ่เป็นมันเว้าโผล่ไปเลยไปยังก็บ่เป็นให้โผล่มาแล้ว
ยังไม่เห็นมา
เจ็บแต่ เจ็บมันงอแล้วมัน
สาว
สวัสดีพี่ปานีนะคะ
อยู่มุมพอดีย้ายไป พักมุมพอดี
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อืม เข็มหักเลย
ไม่อยากแล้ว
คุณป้าเต่านะคะที่แวะมาส่งกำลัง
แสบไหมคะเมื่อกี้
โอ้บ่แสบ
ใจค่ะ
เลย
รู้สึกว่า
นี่
ร่างกายสู้ซ่าเลยมั้ง
อืมดีขึ้นเยอะเลย
นิดเดียวแต่ตรงนี้แหละแล้วก็ไม่ไปไหนเลยน้ำมันเปียก
อ้าว
มันย้อนกลับมายังยามันไม่เข้ามั้ง
ฉีดใหม่เนี่ย
เอาตรงใหม่ไหมล่ะ ตรงนี้ก็มีนะเนี่ย เคาะนานๆหน่อยนี่ไปอีกเออ
มันก็จะ
แต่ว่าแต่เจ็บอยู่ด้วย
อ่า
มันมีแทงบ่อย
สวัสดีค่ะ
เข็มก็จะอยู่แนวนี้ แล้วก็จะ
มันจะมีเส้นนะ
นี่ มันจะไม่หนู
ยามันขาหลายแล้วมันเลยบ่มีเส้น ตีแห้งๆปลาจะได้ว่าเจ็บอยู่ไส
ไม่ได้
เออ
นี่มันแตกไปแล้ว
บ่ได้
อืม
เขียวไปแล้ว
ก็จะ อืม เดี๋ยวไว้เย็นๆแล้วกันมาหาให้
ต้องไปดูหมอก่อนบ่ เส้นอยู่ไส มากับไปบ่ได้ถาม
มากับไผ
มาประหยัดมาบ่มาไป สแตมลูกสาว
มันบอกแต่งามมาอยู่ซั่น
ไปไสมันบ่กล้าไปไปยิน มันเคยไปนำแต่รถส่วนตัว ใกล้หมดแล้วล่ะยาย
หือ
เลือดใกล้จางแล้ว
ใกล้จางลงแล้ว
พยายามมันเกี่ยวไปยังเนี่ยเห็นไหมเลือดมันไม่ใช่ โอ้ยเพิ่นเพิ่นไปใส่เจ้าบ่ได้หรอกยาย
ไม่เอา
เก้าศูนย์ไป
สูงไปเนาะ
อืมยาวไป
เดี๋ยว
บ่เอาดอกเอาเขาก็ออกคนบ่นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อเซเว่นมาให้ได้
ไปโอน ไปโอน เอิ้น ตังค์ซื้อ
<coughs>
ก็พอไปต้องมาดอกไผลินมันก็อยากมา
อืม กำลังทานข้าว กำลังกินข้าวเที่ยงอยู่จ้ะ <chuckles>
บ่ได้เขาหายใจหวานไปมันกินข้าวบ่ไป
กำลังกินข้าวเที่ยงอยู่
เป็นไข้หลาย
มาม่า อร่อยมาก <chuckles>
อืม ถอนหายใจนี่บ่มีหยังเดะ บ่ได้เป็นหยังแต่ว่าอยากถอนซื่อ
มัน มันติดในคอบ่ยาย ฮะ
อิหยัง
มันติดอยู่ในคอบ่
บ่
คือ คือข้อย มันติดอยู่ในคอดีได้แต่ยาอมอีอ้อยไป ทักทายกันไปนะคะ วันนี้อีกวันหนึ่งค่ะ ยายมาอยู่โรงบาลค่ะ เฝ้าไข้ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ นี่เดมาแล้วนะ
อิหยังก็บ่มีแบต
ไปดิ
โมอีก
ตุนอยู่นี่หลายบ้าน
ในบ้านนี่นะ
บอก
มาบอกไปบ้านเฮาพุ่น
บอกไอ้
ไปเฮ็ดหยังบ่มีหมอมียามีก็บอกไปเรื่อง
อยู่โรงพยาบาลเฮาพุ่นล่ะติ
โอ้
แล้วนี่เขาเขาตรวจแล้ววันเถาะว่าเป็นมะเร็งเนี่ย
แต่คีโมแล้วหลายขั้นตอนเลยบ่มีเวลา
โอ้ยยายเอ้ย กินข้าวแซ่บบ่ล่ะบัดนี้
ก็กินได้อยู่นี่เด้มื้อนี้มันถอนฟันบ่ได้กินบ่ได้ไป
อืม
เฮ็ดหลายอย่างบ่ให้ได้อยู่ห้องเทิงเด้ ตอนแรกก็ไปเขาอุโมงค์
อืม
เอ็กซเรย์ไปที่ที่ตะเกียนเยอะแยะ
คือเป็นตาย้านแต่ว่าโรงพยาบาล
หลายขั้นตอนเอาอันนี้
อืมจะมานอนเป็นหมู่เราติ
ขึ้นเนี่ยลูก
อืม
ขึ้นนี่นุกเนาะ
อืม
เมื่อใดนุก บ่ มาใครมา
อืมอืมมันบ่เนี่ย
ห้องพิเศษอยู่
นี่นะ
อืมนี่ ก็ห้องห้องเดียวสี่พันกว่า
มีเขาใส่ประกันสังคมบ่แม่นเหรอ
อืม
เขาจ่ายซอยครึ่ง
ซอยครึ่ง
โอ้โห
แต้มหิวว่าแต้ม
ไปลงฟิวเจอร์อีกหาทางออกบ่พ้ออีกพัก ไปโรงพยาบาลอีกมาอีก นี่ของฉันก็เป็นเนี่ย
บ่เข้า
อักเสบเนี่ย
เงินสั่น
อืมหัวเข่านี่หัวเข่าบัดนี้
ไอ้แต้มว่าเอาน้ำไปกินเลยน้ำเย็นในตู้เย็น
โทรศัพท์ก็ขึ้นกระโดนตัดทั้ง สอง
นั่นน่ะ
บัดนี้เขาบอกว่ายาวติบัดนี้
มันมันหลายขั้นตอนนะ
ตามหมอสั่งตามขั้นตอน
อืม
อันนี้หมอนัดมื้อนี้
เพื่อนจะถอนฟันอีก
เพิ่นก็บ่ว่างมันก็
เอ้าก็สิถอนเบิดจังซั่น
ตอน
ถอนของเราเบิดเลยเหรอ
ถอนสาม เหลืออีกสี่เนาะ โอ้ยมื้อนี้ถอนสอง
ข้างในเลยเหรอ สี่ข้างในใน
มันเออมัน ฟันแมงนั่นแหละ
ก็เข้าบูดมาแล้วเนาะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อันผู้เฮ็ดงานเวียกให้อยู่บ้านผู้ซอย
กินข้าวไป
อ๋ออันนี้เหรอที่ว่าเนี่ย
กินข้าวไป
กินแล้วอีหยังน่ะไหลอีหยังน่ะ
ไล่ไว้ซื่อๆนั่นแหละ
เอา
เฮ็ดเน็ต นะ
เอาโทรศัพท์มาชาร์จแบตดูยายออนเอาให้ไปลิ้นชาร์จแบตแน่
ชาติล่ะ
อืมฉันบ่ได้ชาร์จดอกของฉันมันบ่มีเน็ต
เขาเขาโดนตัดได้ล่ะ
ฉันสิไปเติมอยู่มันหาตู้ฉันหาตู้เติมบ่มี
Wi-Fi เด้
เอา Wi-Fi ใส่ให้มันแน่
ฉันหาตู้เติมเงินบ่มี
Wi-Fi เก่า
เซเว่นนี่ก็ บ่มี
ฮัลโหลยาย ยายยายอยู่โรงพยาบาล เราไม่เป็นไรยายอยู่โรงพยาบาลอยู่ โอเคไม่เป็นไรเย็นๆค่อยมาโอเคครับ
น้องลูกเฮ็ดไอ้นั่นเฮ็ดงานเหรอลูกชายยาย
บ่มันขึ้นมานอนนี่
วางให้ยายหน่อย
นี่มันไปเฮ็ด ไปทำสัญญา บ้านเช่าอยู่พุ่นเขามีคนมาเช่าแล้ว
อืมอืมอืม
บัดนี้เดี๋ยวมื้อแลงมันสิมานอน เอง มื้อนี้ยัง ไปยามใดไปเขาสอนให้เขาเฮ็ดให้แล้วก็แล้วเด้อ
คนกันมาก็ก็เข้าใจเขาก็อยู่เครื่องมันไหล
เขาบ่อยู่ก็นั่งท่าเขาสิมาพู้นแหล้ว
นี่เด็กกับเขา
ก็เข้าไปแล้วมัน
บ่เข้า
ว่ามื้อนั้นเฮ็ดไว้สี่มื้อเอาไป บ้านให้เขาไม่ก็ดีแล้วบ่รู้
แต่เขาเขาเอาเอา
เข้าเครื่องใด
เอาเครื่องไหนก่อน
มันเข้าเบิดทั้งสองเลยติ
เขาไลฟ์ สดแล้วเขาต้องใส่ไว้ไฟ
มีคนเบิ่งเจ้าเท่าใดน่ะ
ยังคนเปิดว่าหันน่ะมาซ่า มันต้องเปิดไรว่าหันว่า
ต้องเบิ่งชิ้นส่วนนี้ของเจ้าน่ะเหี่ยวของมัน
ใส่เครื่อง มันพอมีอัน
บ่
แซ่บ
ยาย
มันนี่
บ่จังกินข้าว
ใส่แล้ว มันเป็น
กำลังสิแตกมันนี่
แจกใจ
ผู้ใดสิมา
ก็บ่
นี่เด็กอ้วนอ้วน
มันของตา
ปวดแล้วกระดูกมันแตก ไปเฮ็ดหยังบ่ได้
ว่าเป็นอย่าง
ได้ของเดียว
เพื่อนลูก
อันนี้ก็เส้นเจาะน้ำเกลือ
เพื่อนลูก
อืม
กินข้าวอยู่
แต่บ่มีหม้องเจาะ
ถุงนี้มาขึ้นนะ
ถุงหยังกระเป๋า
มันสิเฮ็ดบ่ได้แล้วนะ
ถือแต่ถุงไปบ่ได้ติ
ของ ของ น้ำไปแล้ว
ได้ถุงมาอีกไง
ยังบ่เหี่ยว
มันบ่อายใส่หรอก
เขาบ่ ลงเตียงเลยย้านกระดูกหักพร้อม
อืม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 
กระดูกมันผุมันเปราะบางเลย
Wi-Fi เข้ามาเลยนะ
ทีนี้เขาก็เลย
อ่า ตั้ง
ไวไฟ
บ่ลง
ค่า
เขา
เหี่ยวลงลงก็ได้
ตั้ง
คันลงนี่ไปไสจั่งใดก็
เอิ้น
บอกเขา
เข้าเข้าตรง Wi-Fi แล้วเราก็เลือก
ขาอ่อนล้า
B Care
ซุ่ม
เออ
B Care Wi-Fi
เออเบิ่งหันอาบ่ได้เรียกวีแคน
เด็กน้อยเขาก็
อืม
โทรบอกกันหมดแล้ว
มันต้องเข้าเป็นสีน้ำเงินตัวนี้แล้วเราก็ใส่ user นะ
แล้วก็ส่งข่าวส่งหยังบ่เป็นหยัง
อืม
ใส่ข้าง
ดอก
ข้างล่างจ้ะ
ธรรมดามี
นี่คือตัวนี้
มันอยู่นำหมอแล้วอืม
มันมียามีหยังมันก็รักษา
U X E R เอาใส่เบิ่งดู
อยู่นำหมอแล้ว
อืม อันนี้ยาได้ดีนี่ก็พอดีนี่เด้
อันนี้ก็ขยายได้ด้วยนะ
อืมได้เพิ่น
U ภาษา
ได้
หลาย
อังกฤษ
เออ
ดีอยู่มีคนรู้จักยาย
U S อ่ะ
รู้จักกับเพิ่นว่าช่วยให้
S E
เป็นผู้ซอยหมอกระดูกโดยตรงเลย
R
ดีแล้วโชคดีแล้วเจ้า
ศูนย์หกหกแปด
โชคดีค่ะ
อืม
วันนี้ให้ยา
ศูนย์หกหก
หกหก
อันใดเป็น
แปด
แปดแล้วก็อันนี้ข้างล่าง
หยัง ให้เซ็นของเซ็นลงหมดเลย
อืมแม่นล่ะ อืม
เป็นอันนี้
นั่นดอกดีมีคนช่วยได้
P
D
เออเนี่ย
นี่เราไอ้
เออเออเออนี่แหละ
มันอยากให้ลูก
ที่อยู่บ้านเดียวแม่
สี่สิบแปด
พี่ชายยายอ่อน
อยากให้ไอ้แต้มเป็นคือเพิ่นอยู่นี่ในวาสนา
เจ็ดอ่ะ
เจ็ด S S
ศาสนาก็ต้องคนเหมือน
อืม
คือกันแล้วเรียน
อืม
จ้า
พยาบาล
จะไปใช่ปะ
เออนั่นแหละ
ยาย
สำบาย
go
ขี้เกียจ
แล้ว
เจ้ละอันนี้
แม่น
มัน
เนี่ย
อยู่แผนกมันบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งอันนี้ออกติ
เฮ็ดซุอย่าง
บ่
ที่นี่
ได้ปะ
เอ็น
ใช่
ป๊าดคือรวยแท้
อืมกินข้าว
อืม ข้าวเที่ยง
อืม
เที่ยงอีหยังมันบ่ายสามแล้วตัว
เกินนั่นแหละ
เขาเฮ็ดธุรกิจเขาก็มีหลายเครื่อง ธุรกิจพันล้านนี่
กิน
เป็นเมา
ก็ดีตัวยายมีหมู่มีพวก
เมื่อคืนนี่บ่แวะมา
แกงไก่ฟัง
บ้านบ้านเราอยู่ไสบัดนี้
ว่าเปิดตู้กับเขา
นี่เลยรถตาของสองไป
เลยโลตัสคลองสองว่าซั่นแต้ม
อืม
อยู่ไสคลองสอง
บ้านอยู่ใกล้ๆเนี่ยพอดี
บ้านเมื่อวานสัมพันธ์อยู่ไป
โลตัสคลองสองอยู่หม้องใดนำบ้านนี่ฉันมามั่วๆซั่วๆเดะนี่ บ่รู้เรื่องเลยมานี่
<laughs> มาแบบใดจ้ะ
บ่ได้มารังสิตบ่ได้มาบ่ได้มา
มาแบบบ่รู้เรื่องเลยนะนี่
นั่งรถอิหยังมา
ทางนี้
ขับมอไซค์นี่นะบ่รู้เรื่องอิหยังเลย
คือเก่งแท้
ฮะ บ่ได้มาเส้นรังสิตคลอง
ย้ายสุขคือว่ามา
ยายสุกอิหยังยายสุกสิมาได้จั่งใดฉันมาเอ็ดนี่พา ฉันมาหาหมอพาหาหมอแล้วก็มาฟิวเจอร์ฟิวเจอร์ก็หาทางออกบ่พ้อหมอเอ้ยบัดนี้
เออ เออ
<laughs>
ตายอยู่นั่นล่ะจักสิไปชั้นใดตึกใด
เขาห่างไม่ออกบ่ได้มันทางออก
อือบ่รู้ทางออกย่างยายเป็นสองชั่วโมงหั้นกับไอ้แต้ม
เอาตั้งแต่มากรุงเทพใหม่ใหม่หนูก็หลงคือกันเดะ
ไปถามยามบัดนี้ยามบอกค่อยมาฮอดบัดนี้มานี่โทรศัพท์โทรศัพท์ถูกตัดโทรหายายก็บ่
ฟิวเจอร์
ดีอยู่ยามข้างหน้าเพิ่นก็ดี เพิ่นให้ใช้โทรศัพท์เพิ่น
เอิ้นเป็นรปภอย่าไปเอิ้นไปน้ำ
เออ เพิ่นก็ดีอยู่ เอาของผมโทรก็ได้ว่าซั้นว่า
มันสิบ่บูดบ่ย้ายปานนี้เลย
มันมีตู้เย็นอยู่เลยมันระบุเราที่ได้ตู้เย็นอ่ะ
อันพักเสียเนี่ย
นั่นแหละ
กับข้าวห่อมาแต่บ้าน
บุญก็ถิ่มจ้ะ
พี่เอ๋ลองมาฝาก
ก็เมื่อคืนเธอก็มาเองเขาเสียเขามาให้
มื้อนี้ถุงขนมพอดีให้พี่รักพี่เลี้ยงไป
ไล แล้วมีคนเบิ่งเจ็ดคนติเดี๋ยวนี้
เออเอา
ประสาบักองุ่นคนก็บ่ <laughs>
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ร้านตอมแตม ไปไหน
ไอ้กะเพราแกงตะปูไปกินนะมันแข็งอยู่ดอก
แคนตาลูปว่าไม่มี
บ่มีมีดมีดอยู่ข้างล่างพู้นแหล้ว
อืมค่ะ ต้องแบ่งกันนะ
บอกง่ายอยู่ง่ายอยู่
ยังไง
ลูกชายกลับจักโมงมื้อเช้า
เจ็ดโมงลงไปแล้วเดี๋ยวหนูขึ้นมาใหม่ก็ตัดสินใจก็ลงไปแล้วไปเลย
อืมบ่ขึ้นมา ซ้ำติ
ไปแล้ว
เมื่อคืนมันลงไปเซเว่นสองรอบมันมาเนี่ย
หิว
ยังนอนได้ ไม่ว่า อันก็เห็นดอกกัน อันเจ้าเอิ้นนะเจ้าเอิ้นนางอ้อยเด้อเอิ้นพี่อ้อยก็เลยว่าจั่งซี้บ่ให้เอิ้นเนาะ บ่ให้เอิ้นน้า
อายุเท่าใด
สามสิบ
อ๋อ
เขาเอิ้นกัน
เกิดที่หลังในเพลงสอง
เขาเอิ้นกันเขามีแต่พี่เด้เอิ้น อันลูกลูก เขาบอกกูมึง
อืม
เขาเอิ้นกันพี่เขาบ่เอิ้น กันน้ากันหยัง
จ้ะ
ไป
เอ้ามันคือเป็นคือ
เครื่องนี้ เขาสิเป็นลมละ กินมากๆซะ
หมอบอกให้ลดน้ำหนัก
แล้วแล้ว
แล้วเป็น จ้างเราก็ลดบ่ได้หรอก ยายว่าให้แต้มไว้
เอา มันจะตายพาจะกินอันนี้
ว่าจะมาสิ
มี
ตั้งไหนเบื้อง
ย
ออก
คนไทยหลายสิ
หลาย
ว่า
เป็น
ว่า
เป็นเงียบเป็นได้ไหมลูก
มื้อวานก็
แต่ว่าโรงพยาบาลอื่นมันเป็น
ศูนย์พันคน
เออ ตั้งขึ้นมาก็เป็น
คักแน่นนอนอ้อย
จนบ่มีหม้องนั่งก็ติดติดกันอยู่ติ
อันนี้มันอันประกันสังคมเนาะเขา เขามีแต่ใส่ประกันสังคมเนี่ยแต่ใส่เงินสดนะประกันชีพมันต่างหาก
กินแกงไตปลาวะ
เขาก็
กินเบิดแล้วเอาให้
มีแต่ใส่นั่น
เอาเต้นนะเอาไปรด
อือ อากินอาก็บอก
อืมอาจจะเทข้าวต้มมือนั้น เอาบ่
เป็นหยัง เอาหยัง
แกงไตปลา
อันไปโลเจ้าเดี๋ยวได้กิน
อืมอาแกงเป็นแกงไม่เป็น
แกงแกงอัน
มีขนมจีนพร้อม
กินฝีมือเบิ่งเอาไว้มันไปเอาไปโลดนี่
อืมในตู้เป็นยังไง
ไป เขาว่าไปถอนฟันมาแล้วติมื้อนี้
ได้สองสี่เออยังยังสี่หนึ่งตัวนี้
เป็นหยังเราบ่ปวดเนาะ
อันนี้แม่
คันแม่นคนอื่นนี่
แม่นสอง
เออเว้าบ่ได้ปวด
ดีนะเลายังได้สองซี่
อันนี้อย่างเดียว อือ
แต่เช้าข่อยโทรมาเรามาบอกนำละ
บางคนได้ทีละซี่หนึ่งเดะ
บ่แม่นถ้าแม่นคนอื่นนี่บ่ทันได้เว้าได้ปานนี้
อัน
เนาะ
จ้า
หมอหมอมา
สิระบมอยู่นะอืม
เลาแข็งแรงไหม
แล้วหมอมาหมอสิให้คีโม เออเริ่มเลยคีโม
เออ
บัดนี้ ก็เอาคิวไปถอนแขว
อาบ่กล้าหันไปโรงพยาบาลย้านทางโรงพยาบาลเขาว่า
ถอนแล้วแล้วมันนี่ก็ ไป
เขาว่าว่า
ว่าหยัง
ไป
ยามใด
คีโมคือเขาให้ยานั่นล่ะ
เขาจิ้มหัวใจ
หันแบบหันไปแต่มันเป็น
เออยา
อืม
มะเร็งอะ
อืม
หันในนี้บ่เป็นหยังว่าแต่อย่าติดหมอติดพยาบาลเขาเฮ็ดหัตถการ
นะ
คันมีแต่เรานี่บ่เป็นหยังแหละ
หมายถึง
เลาสิไล่
หมายถึงเจ้าเสียงดัง
มื้อนั้นก็ตั้งไว้ซื่อๆล่ะ
ซื้อหูฟังมันเสียงดังผู้เดียว เงียบเงียบเงียบอยู่มื้อนั้นว่าอั่น มื้อคืนนี่ว่าอั่นผู้ใดมานอนป้าออนกับอั่น อ้อยมานอน
บัดนี้เขาสิให้ยามื้อใด
แต่เนี่ย
ถอนฟันออกแล้ว
ถอนออกเบิดก่อน
เดี๋ยวซี่หนึ่ง
เดี๋ยวสี่หนึ่งมันมันต้องถอนออกสามสี่
อีกซี่หนึ่งเขาก็จั่งค่อยสิเริ่มให้ รึจั่งใด
แต่ยังบ่รู้ว่า
หมอคนเป็นทอมน่ะเขาบ่ให้กินนม จะเพิ่งกินนมเลยนะจ๊ะ
อ๋อ แคลเซียมเลาสูง แบบต่ำแต่แคลเซียมสูง
ปอยจะจะเป่าคุยจะเป่าคุยเลยบ่ทันสะดวกแขนเสียมาเดี๋ยวยายโทรกลับไปเองโอเคโอเคบอกแล้วในเด้อเออ
สอนอ่ะ
อืม
อีกเล่มนั้นบัดนี้
ไปแล้วจะคิ้วเขาอีก
อ้าวอีกโดนอยู่ตัวซั้นนี่เนาะบ่แล้วง่ายดอก
เขาก็สิ
อืมทั้งให้ยาให้อิหยังเนาะอืม
แล้วแต่คิ้ว
เขาก็สิเร่งถอนให้อยู่ติ
อืม
เล็งไปรัดคิ้วคือกันนั่นล่ะ
อืม
เขาสิให้
ขึ้นหัวใจก็ไปรัดได้
ถอนฟันออกแล้วก็สิให้คีโม
หัวใจเขาว่าจั่งใด
ดีแต่มีเสียหายนิดหน่อยแต่ว่าแข็งแรงดีอยู่
คีโมแล้วบ่นี่แล้วก็นอกนั้นปกติก็ออก
หัวใจก็ดีอยู่
อืม
อืม
เพราะว่า
แข็งแรง
เลาแข็งแรงอยู่นี่
ไอ้ไอ้ที่มันเสียคือตามอายุเราตามอายุเราอายุหลายนะบ่ได้เสียหายมากมายเพราะว่าแข็งแรงดีอยู่บัดนี้มันคือคิวใดน่ะเขาบอกเฮ็ดอันนี้ก่อนบ่ได้
อืม
คิวใดเขาก็ต้องเอาเราไปรัดคิวก่อนจั่งซี้นะ
อืม
แต่ว่าหมอคีโมน่ะเพิ่นรออยู่แล้วเขาก็มาบอกคือกัน
อืม
คือเสือใส่ตู้เย็นไว้ก่อนบัดสิไปพม่าญี่ปุ่นมีตู้เย็น
มีตู้เย็นข้างล่าง
เดี๋ยวสิไปแล้วนี่ เบรกก็
เอา
สิกลับบ้าน
เอาให้มันไปเลยเดี๋ยว
บ่กลับแล้วหนูเบรกโอ๊ะ
ใส่ตู้เย็นเอง
ๆขอโทษ
ย่านมันเสีย
บ่เสียดอกแกไปปลาที
บ่ผัดบักเขีย
เสียก็เอาทิ้งไปอันนั้น
ยังไปฮ้องผัดบักเขียอีก
ของไปเอ๋เพิ่นเอามาส่งฝากไว้
ให้พี่เอเอามาเมื่อวาน
มื้อนี้ยายกินจั่งซี้บ่ได้กินได้แต่ข้าวต้ม
มื้อนี้ผู้ใดมานอนเฝ้า
นุก
อ๋อ เขาหยุด
ที่กินน่ะ
อืม
เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์
เฮากินมันแก่เขาให้เฮากินอาหารอ่อนๆของมันของโรงพยาบาลเออกินมันกินในในในของเขา
เมื่อวานข้าวต้ม
คือบ่แต่งตัวงามงามแหน่ มาโรงบาลก็ดาย
อ๋อแต่คุณนางนี่ยังนางมอเตอร์ไซค์มาเนาะ
มาเว้าคือลูกหั้นล่ะลูกหั้นก็ว่าไปไสคือบ่แต่งตัวดีดีนะแม่ว่าคือกัน
พองั้นกูแจ้งเพราะว่ากูเป็นคุณนายจักว่ากูสิเอาไหน
อืม
เอ้า ก็เป็นคุณนายตั่ว จั่งค่อยเขาสวัสดี
ปัญญาศรีจะจมให้กูอีกแต่นั้นเลยไปแค่นี้ก็แต่งตัวอีกแต่กูก็ยังแต่งอยู่
จักกูสิเฮ็ดนำความไผว่าติ
อืม
บ่เป็นตัวของตัวเองเลย
<laughs>
ว่าเป็นตัวของตัวเอง
กูไปไสก็มีแต่ถูกด่าบัดนี้ เอา ๆมันสิเสีย
เฮ็ดอิหยังก็บ่ได้มีแต่คนอื่นคิดแทนให้
มึงก็ถ่ายรูปไว้แต่ยามนั้นมึงก็ใส่ถ่าย
<laughs> ถ่ายแล้ว
ฮะ
แล้ว
เฮ็ดอิหยังก็มีแต่อั่นเขาคิดแทนให้หมด
อืม
อืม <laughs> ดีตั่วบ่ต้องใช้สมอง
บ่ให้คิดเองเลย
ว่าสำบายดี
คือแต่งตัวไปไหนก็จะไปถ่ายละครหรือไงแต่งอย่างเงี้ย พอยี่สิ
ถือถืออยู่แต่อยากเว้าแต่อยากว่า
เออ
คนเฮาเนี่ย
อาแต้มคือบ่ลองไล่คือเรามันได้เด้
ไปหาถือเลย
อุ๊ยหน้าตางามงามจั่งซี้
ไล่เนาะเฮ็ดเออ
ไลฟ์โลดใน TikTok นั่นแหมอุ๊ย
ได้เออ
เว้าได้บ่เนี่ย
อันเขาให้เฮ็ดจั่งใด
ไม่ได้ เรียกชื่อ TikTok
แต่ว่าจั่งใด
ต่อต่อ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็กินมาม่าเสร็จแล้วไม่ใช่ข้าว หมอให้งดข้าว
อันเดี๋ยวเบิ่งเทคนิคเลาแฝง
นี่ล่ะเวลาเพิ่นทำตัวเพิ่นสิ
อืมถือว่าเจอเลย
สวัสดีค่ะพี่จงจ๋าขอบคุณ นะคะ ขอบคุณที่แวะมาเป็นกำลังใจนะคะ
เจ้าดังหลาย ปวดของอะไร
เว้าเว้าให้เขา
หมอหลวแล้ว
<laughs> เลาเป็น creator เดะแหม <laughs>
เราเป็นดาราหนังเลยเราจะถ่ายละครตลอด
ขอบคุณนะคะพี่จง ขอบคุณที่แวะมาส่งกำลังใจให้ค่ะ
เป็นดาราช่องเจ็ดแล้วถ่ายละครติดไปทะเลไปอิหยังแล้วเป็น
เอา จะได้
ก็แข็งแรง
มาแล้ว
มาใส่ก่อน ออกก่อนเนาะอ่ะ มาใส่ก่อน ออกก่อนเนาะอ่ะ
ถ้าบ่ที่ย้ายเอาแต่บ่เก็บก็ดีมันบ่เคยดีมัน
มันออกว่าได้ออก ลูกค้ากันนี้หมด
เอ้า
แต่
อืมแต่ว่า
เฮ็ดแบบใด
เลย
แขนข้างนั้นมันนั่นอีหลีข้างนั้นมันนั่นอีหลี
เราได้ใส่เน็ตไฮไฟโรงพยาบาล
แตกเลย แตกเป็นเสี้ยวเพราะตา
ไม่เป็นไรหรอก
อืม
ไอ้นี่
มันก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังแตกเลย
ว่าจะให้ดูคุณให้พูดเสียงดัง
เราบ่เคยปวดลุก
มันก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังแตกเลย
ว่าจะให้ดูคุณให้พูดเสียงดัง
ก็ยากขึ้น
นี่คือเสียงดังไม่ได้เดี๋ยวคุณหมอ
เจ้าก็มาใส่ร้าย
มันนี่เป็นระยะแรกจั่งซี้บ่แรกจั่งซี้บ่เป็นหยังมันเพิ่ง อักเสบซื่อ
พี่โจง
แต่ ถ้า
หนูจะขึ้นใหม่แล้ว
มันสิมาตับ เนี่ย ตอนนี้ก็ลงโลกไปตายมันก็
มันหมุนติ้วติ้วเลยใช่ไหมพี่
ไปนอนไปนอน
ใส่ไฮไฟโรงพยาบาลก่อน
มันตักไป
Wi-Fi
เออ ตอนนี้
เขาเขาเวลาเขาจับมันกิน
โอ้ย
เวลาเขาหมดเขาอย่างนี้
อดสาเอาจากชั่วโมงก็บ่ได้เนาะ
มีหน้าข้างๆ
ว่าจะได้
แต่กินบ่เจ็บเลย
นี่เจ็บแล้ว
เจ็บ
ได้จะได้
แต่กินบ่เจ็บเลย
นี่เจ็บแล้ว
เจ็บ
ได้แล้วแล้วฟังก็ไม่
ดิ่งแต่เจ็บทั้ง
เดี๋ยวหนู เดี๋ยวหนูจะลงไลฟ์ก่อนนะคะ ฟังก็ไม่
ดิ่งแต่เจ็บทั้ง
เดี๋ยวหนู เดี๋ยวหนูจะลงไลฟ์ก่อนนะคะ หนูจะ ใส่ ใหม่ หนูขอลง ไลฟ์ก่อนนะคะ
เขาเป็นตัวไหน
YouTube